มาเรื่มมาเรื่มมาเ,าเรื่มเพื่อนบวกทีผ่ายแล้วกูเกี่ยเมื่อกีก้เสียดายนิดเดียวเองเราน่าชนะนะ

Dear. An ally has been slain. Destroy Tars! Your team has destroyed a turret. ลลงงตายเลยสวยนาตยานาตาฉีไม่มีตินาตยาฉีสวยอ๋อไม่ใช่นาตาเอ๊ะมยาไม่ฉีดทำไมต่อไห้รถเสียงประกอบวะ ดังขนนั้นเลยเหรอเพื่อนกลุ้หน่อยฮู้ฮทัน ไ <Hey>. ม่แอฟฟ้าคนไม่ค่อยเห็นเลยปะบ่งเลยบ่งเลย I am, your turret has been destroyed. Keep it up. Your turret has been destroyed. Cloud chaser! <t territorialrowd noise> นี่เห็นไหมออกจ,จากบอมมีมังกรขี่ด้วยมันเท่นะเว้ยแกแรงไดมอนด์เหมือนเชื่อมครับไปล้ำสวยล้ำสวยไปโดนจับอ่ะโทษทีสานไปเลยเพื่อนเพื่อนบิลิยนสอนบิลินองบิลิยน ไอสองไห่ชิวทุกคนเพื่อศักดิ์ศรีอของคนไทยเราจะชนะไปด้วยกัน รอนหนก็เป็นผืนจะขึ้นนอนก็น้อยตีไม่ได้เอนฮันะตีก่อน ลึกไปว่ะน้องโอ้ยลงหลุมไปก่อนแล้ยอย่าค้างนะน้องอย่าค้างนะลูกค้างไม่ดีนะจ๊ะจริงไม่ออกแล้ววันนี้วันนี้พี่ปาได้สกินอะไร เอาตรงๆเราไม่ต้องเติมก็ได้นะเว้ยเราเรอเล่นสกินที่มันให้เล่นฟรีดีกว่า <c oughs> วิธีคนเล่นไฟรี <c oughs> เนาะซาตูโดน They call us antiques now. You must act like an elder. Oh, j o h มาเลยมาเลยมาเลยค่ะจะเล่นกดคอมมาเลยค่ะฉันไม่มีพัดเด็ดนะเพื่อน นันดิผมว่าซีซีมันน้อยอ่ะมัน,นมนนีแค่วีล่าตัวเดีวขอบคคุณะะ่าเจ็บปากนึกว่าจะเป็นปาวานแล้ว ปากใสให้ด้วยนะคะพี่เปาโอ้ยกดไม่ทันดูคันข้างล่างสองระวังนะเชนรี่หลายวันเลยนะ ได้กี่ปองมะได้สามสิบห้าปองมะน้อยจังไปซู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 ไวชิลครับเอาชนะได้ Nai, that's Bronze wears carrying inscriptions Everyone, attack the Overlord. A billion souls in a billion shards of a shattered mirror. Target ล่างเงาชั้นเช็คแล้วไม่เจอ Destroy! Destroy! ขาคนหนึง่งขาคนหนึง่งเนี่ยถ้าสี่คนมันกดไม่ได้มันต้องสามกับห้า retreat bronze wares carry inscriptions of old inscriptions carry culture untold by order of the world ancestors defined the landscapes มีปะไม่มีไปเลยนะเล่นด้วยเอาเข้ามาเลยครับมาสูน1 2สองสองหนึ่งสองเฮ้ยผมรู้ผมได้แบนทุกทีอวัอนนี้คนเล่นด้วยเยอะแฮะมาเล่นทุกวันก็ได้นะ Makers, and I'll take care of you. Charges! When a man has desire, he finds his direction. Uh,

กินฟรีเฉยโอนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็พลาดมาโอ้โหดึงอ,อย่างนี้ดึออง,อย,อ,ยงอ,ยอย่างนี้บัตรเทียบเลยอะ่ะเก็บกามด้วยจ้า มาเฉยปะมาทำไมวะมาทำไมอะ,มไ,มอะไปได้มีมาสเ,เตอร์มาแบกเราแล้วเว้ยในฟ้าก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับคนไลค์ก็พอ,อทุกคน The enemy team's turn to ban heroes. i Everyone, attack the Overlord! Fight! Not enough ตังผมไม่พอซื้อเขียวขัมันขับมาัน,นมกรมันเร็วมันไม่มีกิก,กอร์ตัวเนี้ยจะตุยจะตุยจะตุยตุ้ยเลยสวยซะตู เฮ้ยสวยเออไม่โดนเฉยโอ้ไม่โดนได้ไงวะดุดมังกรไ <c oughs> <c oughs> ด้น,น,นเนะเวอร์ไปเป้าพี่ก็เวอร์เกินแล้วดุดมังกร สวยฮ <Shut down. S 1> อบเลนเขาจังหวะดีเหมือนกันนะเนี่ย <sl> <Yeah. S 2> อย่าไปเอาบัฟลูน่านะครับลูน่าไม่มีบัฟเล่นยากมากเลยนะบ้าฟ้าเอ้ยไอ้แชกต้องอยู่แถวนี้สิคิซี่มันน่าจะขี้เกียจบัฟั้นๆสวยสวยตายหมดตายหมดอย่างงี้ตายหมดสวยเหลือใครวะเหลือเมย์สวยค่ะ ิูเดอร์ระวังกิูเดอร์ระวังกิูเดอร์ระวังหัวกับตุยนะไม่เล่นนะขลังไม่ได้นะขลังมาดีพี่ฟิลค่ะ ไปที่ตั้งค่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวบอกนะบุกเลยบุกเลยบุกเลยโดน,นตีแล้วว้า อุอยไม่นะมาโมตี้โอ้โโมตี้เฉยเอาฮันตอรไม่ลงมีไม่เอ่ยไม่มีไปแล้วนะไป ชัดโลกเราเล่นบดได้พลังแห่งชัดโลกดื่มครับ เพึ่งจะไดมอนสองเลยแบกด้วยครับอุย้ยสกีต้องให้คนดูแบกอยู่เลยเล่นด้วยครับสวัสดีนะครับผมใครจะเล่นก็เล่นได้นะจ๊แะแรงดมอนครับดมอนเหม็นชืม Okay, keep. Your team has destroyed Retreat. the turret. Retreat! Turrets! Turrets! You have slain an enemy.

Say, me boy, yak, yak. You are your own. We will find true happiness when we get there. Killing เขาเขียมโหดว่ะเขาดักฆ่าอย่างเดียวเลยเว้ย บดึกทันนะทีนี้เรามาแล้วเอื่อไม่ทันหนอไม่ได้ตั้งใจสิครับ ท no, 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 ี่ทํามานัตยาอยู่ไหนเออนัตยานัตยากระด้้ยสวยวัดคิวเเลยครับเกมหน้านะครับ Pick hero ban. กดเขาไม่ได้เลยนะครับลองปล่อยไม่อยากปล่อยหรออินโดก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะอ <laughs> ินโดก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ สว่างไหมป้างวะ่ะวัสดีทุกคนดูไว้นะครับผมอุ๊ย วัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับไปกดเลยรอช้าเต็มบ <c oughs> านเรียบร้อย <c oughs> มันไม่หัวใจใส่ผม <c oughs> ว,ว่ะสวยเพื่อนทำดีมากส <c oughs> วย โอ้ยมวยมาเรียบร้อยไปแก๊งข้างราชอยีกรอบสิ hey, มันไม่มีฟิกเกอร์นั่นเนี่ยยอนอะ่ะ ได้เลือกเพื่อนนี <wh> ่หว่าโอ้โหโดนสตันขอรี่เลยแบบเพื่อนไม่ให้หรอก โดยคำ r ั่งของโลกที oh, ่ e ยู่ไกลออกไปเราจะไปเมื่อวันที่20เด่กน่าจะโหลดกันง่ายขึ้นนะมุดไปฝั่งสปปลาวก็ได้นะทุกคนนะมันใกล้ๆบ้านเราไงาอตอนนี้4,933เลย,ยอีกอีก70คน The head head. Shut I, the the mm, I saw someone in that brush. chaser! Generations. Attack the enemy. High cool. Loud and harmonious.

มกรบิน,อน,เ,น,นเอ้ยผมืวมว์ปให้ดูโถเอ้ยวันดีคระพี่คองขาวันเลิวพอดีวันชนวยครับผมวันดีครับไม่น่าทันแล้วะตุ้ยแตกกันไหมเพื่อน ทีเดียวเอาโยน,โยนมีการโยนเกินขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมเวลาเดิมนะสองทุ่มตรงไหมก็ประมาณทุ่มครึ่งนี่แหละมามาก่อนละ ผมต้องขอตัวไปพักผ่อนกันนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ครับขอบคุณทุกแชร์นะครับ,บคุณของขวัญจากพี่เปาด้วยนะครับแต่ัเดนไม่พาเราไปด้วยเลยรถสองเพื่อนอย่าเดินอย่างนั้น มัันนดกาอยู่เป็นไงเราสวนได้โว้ยใช่ไหม ไม่โดน By order of the world, ancestor. ให้มันเวทง่ายเกินคือไม่ควรให้เวทง่ายขนาะดนี้นะดีๆคิกซี่หิวจับคิกซี่หิวจับเ Serious case coming. You see,